กินเข้าไปอิ่มเลยค่ะ แล้วก็กินเนื้อสไลด์ หนึ่งจานนะคะ จานบางๆเล็กๆเองก็อิ่มละ ก็อร่อยดีค่ะ ลูกๆพามากินก็มีความสุขค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ กลับถึงบ้านก็แปรงฟันนอนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็มาเต้นแอโรบิกนะคะ ก็เอาเสียงเพลงลงไม่ได้ ก็ได้เห็นแต่ภาพแม่มะลิซ้อนเต้นแอโรบิกนะคะ เหมือนช้างน้ำไหมคะ เต้นแอโรบิกมีความสุขดีนะคะ ชุดเต้นแอโรบิกก็ชุดขนาดนี้นะคะ ก็กางเกงกีฬาธรรมดาไม่ได้มีชุดเต้นแอโรบิกนะคะ เพราะว่าต้องการประหยัดเงินแค่นี้ก็เอาละ เราก็เต้นไปนะคะ
ก็เต้น ตอนนี้ก็ออกกำลังเต้นแอโรบิกไปได้ครบ 1 เดือนแล้ว เหลืออีก 5 เดือน เพราะว่าคุณหมอ 6 เดือนนัดครั้งหนึ่งนะคะ พอครบ 6 เดือนก็จะไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลก็ไปเช็คตรวจเลือด ดูไขมันว่า